พบกับรายการข้าวกล้องเองครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ข้าวเองครับจะมาเที่ยวคำชะโนดนะครับ ถ้าไม่ต้องการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตรงหน้าตรงนี้ก็จะมีส่วน ศาลไอ้ไข่และก็ศาลตายายนะครับ กันนะครับนี่ นี่คือรอบรอบคำชะโนดนะครับ นี่ นี่คือคำชะโนด นี่คือพญา มัจจุลินนาคราชตรงนี้นี่
คำชะโนด
นี่คือคำชะโนดวังน้ำเขียวยินดีต้อนรับนะครับในก็คือเจ้าแม่นาคีนะครับ ไปเราไปเข้าถ้ำกันเลยนะครับ นี่ นะครับ
ไอ้ไอ้
นั่นนะครับ ก็คือส่วนของถ้ำนะครับนั่นน่ะ นี่นะครับ ปู่อนันตนาคราชนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เราจะไปเข้าถ้ำกันเลยนะครับผู้ชม ทำมาเข้าถ้ำกันเลยครับปู นี่ไงเราไปเดินอย่างนี้ไหม นี่ไง แกล้งเดินอย่างนี้กัน
ขอคุยกับคุณผู้ชมหน่อยครับ ขอคุยหน่อย
เออเออครับฟูลองกระโดดข้ามดูสิ
ให้คุยกับคุณผู้ชมกัน
อ่ะอ่ะคุยสิจะอะไรอ่ะ
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนผมที่โรงเรียนผมด้วยครับ เขาหน้าตาเหมือนเดะเออ
เฮ้ย
ก็ใช่ไง
ครับฟู
เห็นเนาะ
มาเล่นเกมกัน เอาข้ามข้าม ถ้าผม ถึงแล้ว
ตั้งโยนเหรียญ
เออเออเออโยนเหรียญเหรอ
อืม
ถ้าฟู
ของข้าวกล้องก็มีเหรียญนะ
ถ่ายตอนโยนเหรียญหน่อย
เอาเหรียญบาท
พอโยน เอ้ย เอาฟูมาโยนบ้างดีกว่ามาพ่อฟู เอาไปเอาเลยแล้ว ถึง
ไม่ถึง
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 เอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกจะไม่อีกจะไม่ให้อีกมีการถึง
ขอหนึ่งบาท
ขอได้ละ
มา
หนึ่ง
ก็กูได้ครั้งหนึ่งเลยนะเฮ้ยเอาไปไหน
สี่สี่สี่
อันนี้ของก็คือสามเหมือนกัน
เออ
ว่า
หนึ่งสองสามเริ่มได้ยังอ่ะปะ
ไม่ต้องโยนก่อนเลย
นี่
ไม่เข้า ไม่เข้า
เราก็คุยกันนะครับ
ไม่เข้า ไม่เข้าอีก อ้าว
โอ้โห
ไม่เข้าเลยครับ
เรามาเข้าในถ้ำของถ้ำเข้าทรงนะครับกด
ไม่เข้า อุ้ยอุ้ยแสบตา
ในถ้ำนะครับผู้ชม เราไปดูส่วนของถ้ำกันตรงนี้ก็คือ พระพุทธเจ้า นะครับ นี่ก็คือเพชรเพชรนาคนะครับ บัตรของคำชะโนดเพชรนาคราช แล้วก็มีพระฤาษีนาคราช นี่คือฤาษีนาคราชนะครับไม่
พญาอนันตนะ
นี่อันนี้สมบัติของเมืองบาดาล
เฮ้ยกระดูก
ต่อไปก็ พญานาคีขาวนะคะ มีทรัพย์สมบัติเต็มเลยนะครับ
พญา พญานาคีขาวครับ
นี่
นี่คือพญาอนันตนาคราชนะครับ
ใช่
ตัวยาวมาก
ครับ
แล้วก็มี มีหลายเสียงมีเจ็ดเสียงครับพญาอนันตนาคราช เป็นคนที่เกิดก่อนทันเลยนะ เป็นไข่ฟองแรกของนางเลยไม่รู้ครับ
ต่อไปนี่พญานาคีขาว ขอพรเรื่องเงินทองสาธุร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเราออกจากถ้ำก่อนนะครับ ไม่ ปลาเหรียญ
โอ้ย จะได้ช่ออย่างคนนี้เกียร์กั้งข้าวปลาได้เราจะขอได้
เออ
ขอให้ได้ผลพระ
เอ้ยอย่าขอ
เร็ว
ไม่เอา
นี่
ขอหนึ่งบาทพอ หนึ่งเหรียญ หนึ่งสตางค์หนึ่งเหรียญ เออเราต้องเราช่วยกันนะ
เก็บเพชรด้วยระวังนะ
อุ้ย เดี๋ยวต้องมีที่เดิน
อ้าว
แต่เราไม่กล้าเดิน ไม่ต้องหมดแล้วนะ
นี่ต่อไปเราก็จะไปอยู่ที่
โอ๊ย
ว้าย
โอ๊ยตัวอะไรกระโดดข้ามเลย
นี่ก็คือ
นี่คือพญานาคชั้น
อันนี้ก็ปู่ปู่อนันตนาคราชนะครับนี่
กลาง เฮ้ยไม่ใช่
นี่นี่ดูป้าย นี่ครับปู่อนันตนาคราชนะครับ นี่นะครับจะมี
นี่ครับเป็นพญานาคชั้นกลาง
เครื่องประดับ เป็นทองครับนี่คือทองนะครับตรงนี้
นี่คือพญานาคชั้นกลางนะครับเป็นชั้นสีรุ้ง
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะ
ชั้นล่างกับชั้นสีเขียว
นี่เขาจำลอง
เฮ้ยตาอนุตัวเล็ก
นี่ก็คือส่วนของปลาอานนท์นะนี่คือปลา
นี่ครับตาตาตาอานนท์เขาบอกว่าถ้าขยับเมื่อไหร่จะสั่นสะเทือนเมื่อนั้นนะครับ
เขาบอก ค่ะ เขาต้องจำศีลนะครับคนมีบุญถึงจะเห็นเท่านั้นนะประตูเมืองนะครับนี่
เอาแล้วมายืน
เข้า เข้าไปดู
ไม่ดู
นะครับ อันนี้ก็คือพ่อปู่ศรีกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับนี่ นี่คือพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับนี่